หญ้าขมใบย่นคืออะไร ต้นหญ้าขมใบย่นมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Teucrium viscidum Blume จะอยู่ในวงกะเพราหรือลาเมียซีน หรือลาเบียแก ต้นหญ้าใบย่นมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่าซานฮั่วเซียง โจ้วเมี่ยนขู่เช่า ซัวคักเฮียง เป็นต้น ต้นหญ้าขมใบย่นจะเป็นพรรณไม้ล้มลุกอายุหลายปี ต้นมีความสูงได้ประมาณ 30-70 เซนติเมตร ลำต้นเป็นสี่เหลี่ยมตั้งตรง แต่กิ่งก้านที่ปลายกิ่ง ลำต้นและใบมีขนสั้นขึ้นปกคลุม ใบต้นหญ้าขมใบย่น ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงคู่ ลักษณะของใบเป็นรูปไข่ ปลายใบแหลมโคนใบมน ส่วนขอบใบหยักเป็นฟันเลื่อย ใบมีขนาดกว้างประมาณ 1.5-3 เซนติเมตร และยาวประมาณ 3-6 เซนติเมตร ใบมีน้ำเมือกเหนียว หลังใบย่นเป็นสีเขียว ส่วนท้องใบเป็นสีเขียวอ่อน เส้นใบชัดและมีขนสั้น ก้านใบยาวประมาณ 1.7-3 เซนติเมตร ดอกต้นหญ้าขมใบย่น ออกดอกเป็นช่อและเรียงกันเป็นคู่ ตามซอกใบหรือที่ปลายกิ่ง ช่อดอกยาวได้ประมาณ 2.5-5 เซนติเมตร ดอกเป็นสีแดงอ่อนหรือม่วงอ่อน กลีบดอกเป็นรูประฆังซ้อนทับกัน มีกลีบ 5 กลีบ ด้านบนมี 2 กลีบ ส่วนด้านล่างมี 3 กลีบ ดอกมีเกสรเพศผู้ 4 อัน เกสรเพศเมีย 1 อัน มีขนมาก ผลต้นหญ้าขมใบย่น ลักษณะของผลเป็นรูปไข่ขนาดเล็ก มีสีเหลืองน้ำตาล และมีผิวย่น ลูกกลม มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1 มิลลิเมตร ข้อมูลทางเภสัชวิทยาของต้นหญ้าขมใบย่น 1. พบสารจำพวก amino acid กลูโคลิน ฟีนอล carboxylic acid เป็นต้น สรรพคุณและประโยชน์ของต้นหญ้าขมใบย่น 1. ทั้งต้นช่วยแก้อาการร้อนใน 2. ทั้งต้นมีรสเฟื่อน ขมเผ็ดเล็กน้อย เป็นยาเย็นออกฤทธิ์ต่อปอด ตับและกระเพาะ ใช้เป็นยาทำให้เลือดเย็น ช่วยกระจายเลือด ขับพิษร้อน ถอนพิษไข้ 3. ทั้งต้นช่วยแก้เลือดกำเดา อาเจียนเป็นเลือด 4. ใช้เป็นยาแก้ไอ หวัดตัวร้อน ด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 30-50 กรัม นำมาต้มกับน้ำผสมกับน้ำผึ้งรับประทาน 5. หากถ่ายเป็นเลือดให้ใช้ต้นสดประมาณ 30-40 กรัม นำมาต้มกับน้ำผสมกับน้ำผึ้งรับประทาน 6. ทั้งต้นใช้รักษาริดสีดวงทวารในลำไส้ 7. ทั้งต้นช่วยแก้อาการปวดประจำเดือนของสตรี 8. ทั้งต้นใช้เป็นยาห้ามเลือด 9. ทั้งต้นใช้รักษาฝีหนองปวดบวมอักเสบ 10. ทั้งต้นใช้เป็นยาแก้พิษสุนัขหรืองูกัด 11. ทั้งต้นช่วยแก้อาการบวม แก้ฟกช้ำดำเขียว แก้ปวดข้อเข่า 12. ช่วยแก้อาการเจ็บเต้านม ด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 35 กรัมนำมาตำผสมกับเหล้าแล้วนำไปพอก ขอกล่าวขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เมดไทย หากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย